สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้มีเพื่อนมาหา คือน้องสาวที่อยู่ด้วยกัน เอาขนมนี้มาให้ น่าทานไหมคะ น่าทานมากๆเลย แค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่รู้จักค่ะ แต่รู้ว่าเป็นขนมหวาน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราก็จะแบ่งกันคนละสองลูก ไม่อยากจะกินเยอะ เพราะว่ากลัวว่าจะอ้วนไปมากกว่านี้ น้องเขาบอกว่าขนมนี้คือสาคูโค เพื่อนๆเคยได้ยินและรู้จักไหมคะ ยายเพ็ญไม่เคยรู้จัก ไม่เคยได้ยินมาก่อนค่ะ แล้วก็ไม่เคยเห็น แต่น่าทานมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมาก ไม่ใช่เพียงแต่ว่าน่าทานอย่างเดียว พอทานแล้วหวานอร่อย แล้วมันมีไส้ด้วยค่ะ เขาทำเป็นไส้ถั่ว ไส้ถั่วพอกินแล้วมันจะตัดหวานค่ะ เพราะมันออกมัน อร่อยมากค่ะ กินแล้วติดใจ นี่ก็ยังน้ำลายไหลอยู่เลยค่ะ เขาทำใส่ทั้งมะพร้าว ใส่ทั้งนม หอมมะพร้าวมากๆ เข้มข้นมากเลยค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ลองชิมดูนะ ใครเคยชิมมาก่อนคะ เคยได้ยินมาก่อนหรือเคยชิมเคยได้ยินมาก่อนไหมคะ ยายเพ็ญเพิ่งจะได้ยิน ได้ชิม ได้กินเป็นครั้งแรกค่ะ กินไปกินมาไม่เหลือเลยค่ะ จากสองลูกเป็นคนละสามลูกหมดพอดี เกลี้ยงหม้อเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ